สวัสดีครับ หวัดดีทุกคนด้วย วันนี้เนี่ย เรานะครับมาอยู่กับเกมนะครับ <sighs> ถอนหายใจ แป๊บหนึ่งได้ไหม เกมนี้นะครับก็เป็นเกมแนว Horror อีกแล้ว เฮ้ยเกมดีๆมีไม่เล่น เกมผีเล่นเกมผีแล้ว เกมนี้มันชื่อว่า Don't Don't อะไรไม่รู้เนี่ย Don't Don't be Armor The First ไม่อยากให้ฟังแล้วกันนะครับ เกมนี้นะครับก็เป็นเกมฟรีมั้งไม่รู้นะครับผมไม่อ่านใน Steam มาอีกแล้วนะครับ ความจริงนะผมตรงนี้ผมจะไลฟ์แล้วนะครับ จะไลฟ์เล่นเกมนี้นะครับ แต่ด้านนี้ครับโปรแกรมไลฟ์ครับมันมีปัญหาไลฟ์ไม่ได้นะครับ ก็เลยเอามาเป็น part แล้วกันนะครับ อาจจะ part เดียวจบไม่ก็สัก part เดียวจบนี่ก็อาจจะไม่มีต่อ <laughs> มั้งไม่รู้นะครับ ต้องดูกัน อ่ะกด new game ครับ เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ตายตายตาย โอ้อะไร เดี๋ยวตกใจ อะไรเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่น ตัวอย่าง วะ
What is this?
What is this? นี่มันอะไร
This really for me?
อันนี้มันอะไรวะเนี่ย
Hmm.
อืม
Jamie the Guitar Boy.
นักกีตาร์ เด็ก เด็กผู้ชายนักกีตาร์
Oh, <laughs> Hiro,
อะไรวะแปล
beautiful work.
แปลอะไรวะเนี่ย
Thank you.
How
How beautiful you are ทำไมมันช่างสวยอย่างนี้
beautiful you are. Oh, excuse me.
ใช่ไหมวะ
Where are my manners?
ใช่ไหมวะ อะไรเนี่ย
My name is Mister Franklin.
เขาบอกว่าเขาชื่อ แฟรงคลินครับ
I can't wait
อะไรไม่รู้นะครับ
to start playing with you.
อะไรของเขาบอกว่าอะไรไม่รู้นะครับ ก็อาจจะแหลกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปปรับนิดนึงครับไปปรับแล้วนี่
Your body is so smooth.
เฮ้ยเดี๋ยวนึงนะ <laughs> อะไรวะ
Beautiful fingers. It seems you are
เอาเราอายุสิบเอ็ดสิบสองปีเองอะ
eleven, twelve years old. Hmm.
แปลผิดแปลถูกนี่ไม่รู้นะ ครับ เพราะไม่ได้เก่ง
Why are you so quiet?
อังกฤษนะครับ ถ้าแปลผิดก็ขออภัยด้วยกัน
I see.
เฮ้ย
A model without voice functions.
อย่างวะ
Relax. You will speak again.
ไม่ค่อยพูดกันอุ๊ย
You will speak like you've never spoken before.
อย่างวะ บอกว่าอะไรของมันวะ มันลักษณะมันเหมือนหุ่นยนต์อะ
Sit here
ไม่ใช่หุ่นยนต์ดิมันเหมือน แบบ
and wait for me.
ตุ๊กตาดูดิ
Oh, and
ทอย ของเล่น
don't be afraid.
เออใช่เกมนี้มันทอยนี่ เออทอยนะครับ ถ้ามันแปลไม่แปลว่าอะไรแล้ววะ เออ อย่าลืมของเล่น ไม่ใช่ไม่ใช่เออช่างมันเถอะไม่แปลให้หรอก <laughs> ยิ่งงงๆอย่างนี้อยู่ โอ้ดูหน้าตุ๊กตานี่สิ น่าเกลียดมาก นี่ผมเล่นอยู่ประมาณตีหนึ่งนะเนี่ย นี่ชิบหายเนี่ยโอ้ยตีหนึ่งด้วย ตาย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  บอกเลยสะดุ้งตายแน่ มาเลยครับ เออ ตอนนั้น อะไรนะ กด E K หมุนครับ ต้องหมุนตรงนี้เนี่ยครับ K หมุนอันนี้ต่อ อืม เรียบร้อยครับ ก็หมุนผลด้วยครับทำไมผมรู้ครับ ผมเล่นมาแล้ว <laughs> ผมเล่นผมเล่นมาแล้วสักนิดหนึ่งเลยครับ แบบนิดแบบนิดนิดนิดแบบนิดมากๆเลยครับ คือแค่เปิดประตูนั้นน่ะ แล้วก็ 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 ไม่ไม่กล้าออกเลย โอเคครับ เดินครับ ขอแป๊บนึงนะครับ Setting ดูแป๊บนึงนะ ไอ้นี่มันบังอ่ะ โอเค ได้ละ โอเคครับ back to the game back to game ครับ มา มีกล้องวงจรปิดด้วย โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น มีกล้องด้วย อืม อีต้าครับ มันเราอยู่ในกล่องอะ กระต่าย กระต่ายคุ้นๆนะเนี่ย My money why is here แปลว่าอะไรวะ My money กระต่ายของฉัน แล้วเออกุญแจตรงนี้ครับ อ่าแล้วแล้วแล้วเราต้องเปิด โอเค โอเคครับ เปิดประตูนะครับ อะไรวะเฮ้ย อะไรวะนั่น อีหยังวะ โอ้ อะไรกันวะเนี่ย โอ้ไม่กล้าเดินเลย โอ้พระเจ้า อุ๊ยอะไรเสียงอะไรวะ อีหยังวะ ไม่กล้าเดินอะ อะไรวะนั่น มันคืออะไรอะ ตัวอะไรเหลืองๆวะนั่น อะไรวะนั่น หุ่นเหรอ เนี่ยไม่กล้าไปเลย หุ่นแม่งน่ากลัวมากอะไม่ไปได้ไหม หลอนนะเนี่ยขนลุกแล้วเนี่ย ฉันต้องการกุญแจ เพื่อเปิดตรงนั้นใช่ป่าวะ ต้องหากุญแจโอ้ตายห่าละ เดินอย่างช้าๆเสียว แน่ เดินถอยหลังไปได้ไหม เออถอยหลังไปเออ จะมีอะไรไหมวะ เสียวเนี่ย ตันแล้วเนี่ย ไม่มีอะไรเลยอะ เกมแม่งแบบ แล้วไม่ได้ไม่ ไม่น่ามาเล่นตีหนึ่งเลยนะเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหรือเปล่า อันนี้คืออะไรเอ่ย มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนกระซิบอะ อะไรอ่ะ เฮ้ยน่ะเสียงคนกระซิบเลยอ่ะมึงเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่กล้าเดินเข้าไปเลย น่ะเสียงกระซิบเอ้ยเอ้ย It's dark เราเข้าไปไม่ได้เราไม่เข้าไปดีกว่าครับ อันตรายครับ เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนคนตีอะไรทุกอย่าง เนี่ยเนี่ยมันล็อกครับ เฮ้ย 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 ขนลุกแล้วไม่เอานะ แล้วมันมีหุ่นนะหรือมันมีแต่แรกวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ ไม่เล่นแล้วทำไมอ่ะ ไม่เล่นแล้วทำไม ไม่เล่นแล้วได้ไหมอ่ะ โอ้ตายตายตาย โอ้ตาย โอ้ตาย จำไว้ทัดมันก็แค่เกมทัด ไม่เป็นไรทัด เดินไปทัดหลับตาเดินไปก็ได้ ห้า นี่ผมจะหลับตาเดินไปนะครับ เดินไป ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงผมจะหลับตานะครับ สี่ สาม สองหนึ่ง ผมหลับตาเดินเนี่ยผมหลับตาเดินแบบ โอ้ย ตกใจตกใจโอเคครับ อุ้ยขนลุกเลย หุ่นมันมาจากไหนวะหรือว่ามันมีตั้งแต่แรกวะมันจำได้มันไม่มีไม่ใช่หุ่นเนี่ย เอ้ยรูปปั้นนี้ ลองเข้าไปตรงห้องนี้ดิห้องแรกที่เรามา เราว่าต้องเข้าห้องนั้นแหละ ซัมติงห้องนั้นแหละ ใช่ไหมต้องเข้าห้องนั้น ใช่ปะวะ ไม่รู้อะ แต่ผมอยากเข้าอะแน่ๆที่แน่ๆมันดูเหมือนอะไรที่อันตรายมากๆเฮ้ย ทนไม่ได้ ต้องเข้าไปไหมอ่ะ มึง มึง คุณเข้าไปดีไหมอ่ะ คิดหนักแป๊บ เออ ทำอะไรดีวะ กูควรเข้าไปไหมนี่ เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ ทำเพื่อคนดูครับเราจะเข้าไป เดี๋ยวมันต้องแช่ไหมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวได้ตาย นี่แม่งตัวมันน่าเกลียดมาก ดูสิ โอ้ย เดินช้าๆ เป็นหุ่นอะ แต่ก็ยังไงก็กลัว ห้องนั้นแน่นอน ใช่ปะห้องนั้น แม่งแม่งมันเหมือนแบบ เนี่ยหลอนหลอนหลอน โอ้เกมอย่าค้าง เกมอย่าค้าง โอ้ยก็ตกใจ Zero zero You can go to sometime check if it's แปลไม่ออกครับช่างมัน โอ้ เฮ้ยกดกดกด
Where did I put my axe?
อะไรวะ เขาบอกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ อืม แปลว่าเราได้เตรียมอะไรนะครับแปลว่าเราไปห้องนู้นได้ละ แต่แต่จะไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ ฮะ เนี่ย ผมต้องเดินช้าๆนะครับน่ากลัว คือคนดูอาจจะมองแบบว่า คือคนดูจะมองเห็นแบบอะไรแบบมันก็แค่เกมกลัวอะไร นะครับถ้าเรามาเล่นเองนะครับจะกลัวนะครับเพราะเพราะผมเล่นคนเดียวนะครับ ผมเล่นคนเดียวนะครับบรรยากาศคือแบบ อยู่คนเดียวอ่ะ แล้วตีหนึ่งอ่ะ ที่ผมเล่นอ่ะ กลัวพวกหุ่นพวกนี้มากอ่ะ เนี่ยหุ่นนี่มันเดินเหมือนมันเดินเองได้อะ โอ้ยมายืนในดงหุ่น หุ่นโป๊ด้วยนะประเด็น มันดับไฟอ่ะ เฮ้ย ไม่คิดตกใจเลย เฮ้ยมันดับไฟอ่ะ อ้าว ชิบหายแล้ว ไอ้หุ่นเวน มึงอาจดับไฟกู อีเลว แล้วกูไปได้ยังวะ นั่นแหละสิ่งกระซิบ น่าจะไปไม่ได้นะ คือต้องไปเอาไฟใหม่ใช่ไหม ไอ้เหี้ยหุ่นแบบ อ่า อี พี หน้า อี พี หน้าเอาเพิ่มมาด้วยดีกว่า ไม่นั่งคนเล่นคนเดียวละ เพื่อนแบบมาพูดอุ้ย อะไรอ่ะ มึงเป่าอ่ะ มึงเป่าใช่ไหมไอ้หุ่นเวนมึงเป่าเป่าอ่ะ เดี๋ยวมึงโดนตีนกู ยำยาไม่ เอ็นอ่ะเอ็นอ่ะเอ็นอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ อืม เหี้ยสองนี่แม่งโคตรน่ากลัว แม่งมันมันจะมาตอนไหนก็ไม่รู้อะ แล้วกูไปทางนั้นไม่ได้อะ ต้องไปทางนี้ก่อนกูว่าต้องไปทางนี้ก่อนแน่เลย ใช่ไหม เพราะมันมันมันน่าจะเป่า ดูดิ หรือว่าต้องไปทางไหนวะ อย่างอ่ะเหี้ยหลอนหมดแล้วเนี่ย ต้องไปทางก้นมันเหรอ สวัสดีเพื่อน เพื่อน เราต้องไปทางไหนเหรอเพื่อน ฮะ มีเลือดด้วย ลองดิ เปิดประตูกัน กูว่าน่าจะมีปฏิกิริยาทางด้านหลังแน่เลย ด้านหลังมันต้องมีอะไรแน่เลย ว่าไหมไม่รู้อะเดี๋ยวไว้ก่อน โอ้ไม่มีนะ ไอ้หุ่นนี่ก็อ้า อ้าแบบดูก้นมันสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถูกปะวะ ไอ้เหี้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยหลอนนะกูเลย โอเค เข้ามาได้ละไอ้สัตว์กว่าจะเข้ามาได้ อันนี้มันคืออะไรวะ โอ้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ย เหมือนมีพลัง โอ้ โอ้พ่อแม่พ่อแม่บังเกิด เฮ้ย อย่าลุกขึ้นมานะไอ้สัตว์ ขออย่างนี้เลยอย่าลุกขึ้นมา อะไรอ่ะอุ้ย เหี้ย สัตว์ อะไรเนี่ย เหี้ย ไม่เป็นไรจำสแกนเล็กน้อยครับ มันเล็กน้อยแล้วเหี้ย จะโงกจะโงกดูนิดนึงอุ้ยเหี้ย เขาทำอะไรกันนะ หุ่นหุ่นแม่งดูนี่หุ่นมันทำอะไรกันวะนะ หุ่นเต็มเลยอ่ะ มันต้องไปไหนอ่ะ โอ้ย ไอหุ่นนี่มึงจะกอดกูเหรอวะ มีเสียงอ่ะ เหมือนมีเสียงอ่ะ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ หุ่นขยับเองเปล่าวะหรือสัมผัสไปเอง เอาจริงหุ่นมันขยับได้เลยอะ อะไรวะ ไม่กล้าไปอะมึง หุ่นมันเรียงเลยอะ เฮ้ย ตาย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  ผมว่านะครับ เอาไปแค่นี้ดีกว่านะ เฮ้ยเราไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปต่อ เล่นเล่นไปต่อไม่แค่นี้ไม่ได้ เราเป็นผู้ชายเราต้องไปต่อเราเป็นผู้ชายนะ กูว่าน่าจะมี เกมนี้มันมีมันมีฉากวิ่งด้วยนี่ใช่ไหม หลับตาได้ไหมหลับตาให้ถอดหูฟังก็วิ่งไป ทำไงดีวะวิ่งไปเลยกันอ่ะ โอ้โหเหี้ย เหี้ย อะไรของเกมวะ เฮ้ย เหี้ย ทางนี้เปล่าวะ เห็นสภาพแล้วไม่อยากจะไปเลย แค่หุ่นกูก็กลัวแล้วเนี่ย หุ่นพวกนี้มันเหมือนคุยกันได้อะ ล็อก เอ้ยกุญแจ กุญแจเปล่าวะ กุญแจล็อก กุญแจล็อกเปล่าวะ ตรงนี้มีเทียนอยู่ ตรงนี้เอาตรงนี้เอาเทียนได้ครับแต่เทียนดับ อะไรอะ ตัวอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถอนดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไอ้เหี้ย เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยไม่เอาไอ้เหี้ยขนลุกแล้ว ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้เหี้ยเหี้ยไม่เอาแล้วพอละ สวัสดีนะครับผมทัศน์นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในเกมหน้านะครับ บ๊ายบาย พอก่อนพอไม่ใช่ไว้เจอกันนะไว้เจอใน อี พี หน้า อี พี นี้ผม พอก่อน อี พี หน้า อี พี นี้แหละเออใช่ไหมเถอะมั่วละเหี้ยไป พอได้สัตว์พอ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 เลย พอเลยพอนะ จบจบจบ บ๊ายบาย ไม่เล่นละบายไป ไปละ